โอ้ยมดแดงอีหลี ไล่ไป
ไล่ละ
<coughs> สวัสดีจ้า เอาท่านมีคนก็บอกแม่ ก็ส เนี่ยก็สวัสดีจ้าโลด เอา จูงมาแล้วก็ไปขึ้นไปไม่ ไว้ก็ได้
เนี่ย
อืมนั่นติ อืม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายมาเลี้ยงควายได้จ้าเด้อ ยายมาเลี้ยงควายยายเลยมาไล่สด ต้องเบิง
สตรีมสด
ไล่สด สวัสดีค่ะ เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไลฟ์สดครั้งแรกจ้า
สิมีตัว
<laughs> ไลฟ์ก็บ่ทันได้เป็นปานใด <laughs> จักเฮ็ดถูกบ่จ้า
<laughs> บ่รู้จักเนาะบ่เคยไล่จักเที่ย
บ่เคยไลฟ์สด YouTube จักเทื่อครั้งแรกนะคะไลฟ์สด <laughs> สวัสดีทุกคนนะจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะมื้อนี้เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากจ้า
เอาค่ะ เอาเข้ามาโลด
นี่ล่ะให้เพิ่นเบิ่ง
เข้ามา เข้ามาแม่สิบ่อืม
สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปเบิ่งควายกันเด้อ
วันนี้ไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ เป็นช่อง YouTube ของสากับแม่นะคะ สาเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ บรรยากาศบ้านเรา จะอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แดดก็ร้อนๆมื้อเนี่ย โอ้ยไลฟ์สดบ่เป็น มันต้องเฮ็ดจั่งใดวะ อืม บ่มีการพิมพ์คือ Facebook บ่ งงอะ เฮ็ดบ่เป็น อืม เฮ็ดจั่งใดเนี่ย สาคือเฮ็ดบ่เป็น โอ๊ยร้อน อืม บ่มีการทักทายกันเลยบ่ มีคนเห็นคอมเมนต์สาบ่จ้า มีคนเห็นบ่ ช่วยพิมพ์เข้ามาให้สาแหน่ สาบ่เห็นคอมเมนต์ผู้ใดเลย หรือว่าสาเฮ็ดบ่เป็นหรือจั่งใด อืม คนเบิ่งก็หลายอยู่เดะ แต่ว่าสาคือเฮ็ดบ่เป็นวะ อืม เดี๋ยวเด้อทุกคนแป๊บนึงนะจ้ะจะลองเบิ่งก่อนสาเหตุบ่ค่อยเป็นปานใดอืม